เป๋ก็จะกินข้าวนะคะ อันนี้ เป๋กินข้าว อดัมมา อดัมมา มา ดำมา เร็วๆ นี่ของดำอยู่นี่ เร็ว มา มากินข้าวเร็ว เร็ว วางมาให้แล้ว เร็ว เดินมา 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 เร็วๆ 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 เดี๋ยวเป๋กินหมดนะ เดินมา เดินมา เร็วๆ ไม่ต้องกลัว แบ่งกันคนละจานแล้ว เร็วๆ อดัมมา มาเร็ว มาเร็ว ดำมา เดินมา เดินมา เดินมากิน เตี้ยเขาไม่กิน มา มา นั่นน่ะ ของอดัมนะ มา เดินมา เดินมา มาเร็วเร็ว เดินมากินข้าวมา เร็วเร็ว อดัม เดินมาเร็ว มาเร็ว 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 อดัมกินปลากระป๋องแล้วตอนกลางวันเนี่ย เดินมา ถ้ากี่หิวก็เดินมา หิวเดินมา หิวเดินมา หิวเดินกินเลย เอาไว้ให้แล้วนะ แอบไม่ให้แล้ว โจดี้มันจะกิน กินเลย นั่นแหละ กินเลย กินเลย เพราะว่าต้องแอบไว้ให้ ไม่งั้นโจดี้ก็กินหมด กี่จาน กี่จาน กี่ถ้วยทำไว้ให้กิน ตัวอื่นก็เขาก็มาแย่งกินหมด ต้องแอบไว้ให้เขา อาดัมอะ เหี่ยวกินไปแล้ว อาดัมก็กินตอนกลางวัน กินปลากระป๋อง มากินอีกอ่ะ รอบเย็น ตอนเช้าก็รอบหนึ่ง เป็นสามรอบแล้วอาดัม อาดัมสามรอบแล้วจ้า เหี่ยวกินไปแล้วปลากระป๋อง อันนี้เหี่ยวกินปลากระป๋องแล้วจ้า ให้อาดัมกิน รถกับข้าวคงยังไม่มา ไม่รู้มาหรือเปล่าวันนี้ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่ไหมเป๋ อิ่มแล้วใช่ไหม หืม กินหมดแล้วใช่ไหม โอเค โอเค โจดี้กินหมดแล้วใช่ไหม หืม กินแล้วใช่ไหม กินแล้ว เก็บแล้วนะ มีแต่กล่องโฟมให้กับข้าวให้มา เสร็จแล้ว กินอิ่มหมดแล้ว เอาไป เก็บไป อิ่มแล้วใช่ไหม ไป ไป ไปกินน้ำกินท่ากัน อาดำอิ่มหรือยัง เหี่ยวกินปลากระป๋องไปแล้ว อิ่มไหมตาดำเอ้ย อ่ะ ไม่ต้องกลัวเขาแย่งกิน ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบกินเลย นั่น ไม่เอา ไม่เอา เป๊มานี่มา ไปเที่ยวไป เร็วเร็วเร็ว ไปเที่ยวกันเร็ว เป๊ ไปเที่ยวกัน มาเลย อย่าว่ากัน อากาศมืดๆ จะเป็นแบบนี้ อากาศมืดจะเป็นแบบนี้แหละค่ะ ใครน้อนั่น เดี๋ยวไปพากันไปไหน อากาศมืดมืด ยุงก็กัด ถ้ามืดแล้วยายซอไม่ชอบเดิน ยุงมันเยอะ อาแท้งกินปลากระป๋องไปแล้วเมื่อเช้า ตะกี้กินข้าวไปแล้ว อาแท้งเขากินก่อนเพื่อนเลย อ้าว รถกับข้าวมาแล้วนี่นา ยายหมอนอยู่กับใครอ่ะ มาแล้ว มาแล้วกับข้าว มาแล้วกับข้าว กี่วันกี่โมงแล้วล่ะ
โย่ กูมือมันค่ำกว่านี้นี่นะ เมื่อวานนี้ก็มืดอยู่
เมื่อวานนี้มืดอยู่แล้ว แต่เขาไม่ได้ไป เขาบอกว่าบางทีเขาไม่ได้เข้าไปโน่นบ้านโหสูง เขาก็จะมาไว
ก็เลยมาทางนี้เลย
เออ บางทีเขาไปโหสูงเขาก็มามืด
ว่าเขาออกม่าน 2 โมงก็ออก
ใช่
ขึ้นไปเตางอยเห็นอยู่แถวบ้านกวนบุญอยู่
เห็น เขาขายมาเต็มคันรถเลยนะ มาถึงเราหมดแล้ว
ส่งผลให้มีความเจริญก้าวหน้าเหนือกว่าบุคคลทั้งหลายได้อย่างน่าอัศจรรย์
อันนี้ยายหวังขายผ้าได้
มาแล้ว
มาแล้ว อยู่มาแล้ว ทายาจนหมดกระปุกแล้ว นี่เห็นไหม โน่น เข้ามาก็กัดเลย นี่แน่ นี่แน่ เข้ามาก็กัดเลย
ก็ยุงชอบ ก็ยุงชอบ
อะไรจะชอบขนาดนี้อ่ะ นอนไม่มีความสุขเลย
นายมื้อเช้านี้ได้สองผืนน่ะ พรุ่งนี้แหละ
ค่ำมานี่คอยจะหาแต่ห้องนอนแล้วคอยสั่งอยู่
เข้าแต่เว็นหลาย น่าแจ้ง
โอ้ย ค่อยนะว่ามันแจ้งไวเด้ ค่อยน่ะ โอ้ย อีหลีเด้ค่อยน่ะ เช้านี้ว่าจะตื่นสายซะหน่อยหนึ่ง โอ้ย เห็นคือสมัยก่อนมันนะอยู่ ตี 5 ก็ตื่นแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ตื่นให้ขายตี 5
คนโดยทั่วไปแม้จะมองไม่เห็น แต่ก็สามารถรู้อาการของบุญ
ลุกมาแล้วก็ยุงกัด ตื่นมาแต่เช้าก็ยุงก็เยอะ
แล้วทำให้จิตใจชุ่มชื่นเป็นสุข เปรียบได้กับไฟฟ้าที่เรามองไม่เห็นตัว
ยายยุงเยอะแยะ ยายซอแพ้ยุง
อาการของไฟฟ้าได้ เช่นเมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟแล้ว เกิดแสงสว่างขึ้น หรือเมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศแล้วก็เกิดความเย็นขึ้น ดังนี้
มีแต่แพ้ยุงอย่างเดียว
พรุ่งนี้เขาก็มาเอาชุด เอาซิ่น
เอาแล้วบ่ สั่งใหม่หมดเลยบ่
ความก้าวหน้ามาให้
ไม่ หมายถึงพวกที่ไม่มีซิ่นลายของ ตัด ตัดหัวนี่ พวกนี้เป็นไงก่อน ว่าตัด พวกนี้นะ พวก
ทรัพย์สมบัติทั้งหลาย
บินนี่แหละจะไปนี่ สิไปมื้ออื่นเสาร์แต่เดิกนี่
บ่
ก็เลยมาเอาไปแล้วนี่
แต่ก็ยังได้ขายอยู่ อยู่นี่ก็เขาก็มาเอาอยู่ดีแหละ เนาะ
มาเอาแล้วมัน มื้อแลงคันมันนอนบ่หลับก็สิเย็บไว้อีกอยู่
<laughs> มีการนอนไม่หลับ ยายซอมีแต่หลับเอาหลับเอา ไม่เคยดูหนังหมดจดสักทีเลยค่ะ ยายซอไม่เคยดูหนังจบเลย
4-5 ชั่วโมงรุ่นนี้นะมันตื่นแหละ มันบ่ได้อยากนอน
ซอขอจบคลิปก่อนแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ